ครับสวัสดีครับผม ผม มาพอรถปิคอัพของไอ้จอดขนส่งนะครับรับจ้างทั่วไปเนี่ยครับ โตโยต้ารีโว Z Edition ครับนี่นะครับ เพิ่นเนี่ย รับจ้าง ขนทั่วไปนะครับรับจ้างทั่วไปขนเข่าก็รับจ้างครับขนส่ง จอด จอดขนส่งบ้านแมดครับนี่นะครับ โตโยต้ารีโวครับ นี่นะครับ โตโยต้า Hilux Revo Z Edition ครับสเปค cab ครับนี่นะครับเพิ่น ขนเข่าครับนี่นะครับเพิ่นสิมาขนเข่านี่นะ นี่นะครับกำลังเกี่ยวอยู่รถเกี่ยวเข่านี่นะครับ ผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นขนส่งรับจ้างทั่วไป ฮะ รับจ้าง รับจ้างเบ็ดเตล็ด
เออ ใส่เขาได้สี่ตันกว่าพุ่นนี่น่ะ
ครับนี่แหละครับเพิ่นว่าใส่เข่าสูงสุดพุ่นครับได้สี่ตันนี่ครับนี่ นี่นะครับ เป็นป้ายยังแน่ละครับเต็มตูดไปมารถ ใส่ละเบิ่งป้ายก่อนครับนี่ละป้าย พากันอ่านเอาเองครับ <laughs> นี่ละป้ายอยู่ท้ายรถเพิ่น อ่าผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นก็มาจอดขนส่งบ้านแมด รับจ้างทั่วไปครับ นี่แหละครับรถเพิ่นโตโยต้ารีโว Hilux Edition ครับ ครับไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ